รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันอีกแล้วครับแดง AI ขาวผู้เล่น POK เดี๋ยวเราไปดูแต้ม AI กับผู้เล่น POK ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหมากรุกไทยพร้อมๆกันครับทุกท่าน เอาละครับ ต้องบอกว่าคู่ต่อสู้นี่แต้ม 1,500 ครับ ตบเท้าเรียงแถวเข้ามาทดสอบ AI กันเลยครับสำหรับแต้ม 1,500 สายเหลือง ไปครับเปิดเป็นเบี้ยคู่กลาง ดูว่าหมากขาวจะรับมือยังไงโอ้โหเอาเปรียบหน้าเบี้ย นะ AI นี่ไปลูบคมผู้เล่น POK ก่อนเลยครับ เล่นอย่างนี้ครับแล้วจะบุกกันยังไงอ่ะบุกได้แอดหักกระดูก AI ก่อนแล้วกัน ปูเบี้ยคู่มาอีก ส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่น POK กัน ปู3ครับโอ้โหช็อตนี้เอาไม่เอา AI ไม่เอาครับ ใช้เบี้ยกล้ามปูไปรับ เอาไหมเอาแอดยัดมาเลยครับผม ต่างฝ่ายต่างได้สูงครับ สูงกลางกระดานกับสูงริมกระดาน ขายเม็ด ซื้อทาง ไม่เอาครับ <laughs> จะเอาม้าสิ เหลี่ยมจัดจริงๆครับฝั่งแดง กินก่อนเลย แต้มนี้ เอาไงดีขุนมาอย่างไวครับปลูกไว้ก่อน กิน สวยงามครับใช้ม้าถามแรกเลย โอ้โหมาเพื่อคาสำหรับม้าแดง สายลุยไม่คุยเยอะครับ เสริมโคนขึ้นไป หลบครับผม <laughs> โอ้โหแม่หลบเข้าถ้ำจำศีลก่อนครับสำหรับขุนขาว โอ้โหขุนแดงนี่ล่อเป้าจริงๆนี่มันขุนล่อซื้อครับผม <laughs> เอาละครับ มาจับเรือครับผมแสนแสบมาตำแหน่งนี้อาจจะเล็งโคนไว้ก่อน ไม่กลัวครับผมโคนบุกขึ้นมา เปิดเลย ช็อตนี้ครับไม่ไว้ใจละสายตาไอ้นี่ไม่น่าไว้ใจเลยครับผมเอาเรือมาลองหลังโคนไว้ก่อน เรียกว่า3ชั้นไว้ก่อนแล้วกันจังหวะนี้เม็ดมาทำไมครับจะขึ้นได้เหรอช็อตนี้ ไม่สนครับ เอาเรือมาล็อกปีก ขุนแดงไว้ก่อนครับ AI มีขู่ซ้อนด้วยนะ โอ้โห เอาละครับ เด้งม้ามานี่ครับ ต่างฝ่ายต่างขยับขยายหมาก AI เดินขุนมาตำแหน่งนี้ เอาละครับ น่าจะหักกันไปข้างหนึ่งครับสำหรับกลางกระดาน แต่หมากขาวเขาก็เหนียวนะ AI ดูสิกี่ชั้นเนี่ย ดูว่าจะตียังไงเจาะยังไงครับ โอ้โห ขุนมาทำไม กิน ใช้เบี้ยกินอย่างนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ลำตัวเปิดสิอย่างนี้ โอ้โห จัดไปครับ มาละเรือหมอนวดเจ้าเก่าเจ้าประจำครับผม แม่ โอ้โห ถ้าเรือมาอย่างนี้ครับ ไม่ค่อยดีครับ เอาออกไปเลยครับผม เอาไม่เอาไม่ออกด้วยครับผม ผูก โอ้โห เอาละครับ AI น่าจะเห็นอะไรแล้วครับผมช็อตนี้ ดันเบี้ยล็อกโคนไว้ก่อน อ่ะเราไหลเข้ามาครับ กินเลยครับผมช็อตนี้ แลกหมัดกัน เม็ดรอง โอ้โห เอาละครับ ชั้นเชิงนี่ร้ายกาจอ่ะไหลโคนบุกครับAI อย่าลืมนะเรือเราอยู่หน้าเรือเขานะ AI ไม่กลัวครับผม เดินโคนเติมขึ้นไป โอ้โหยังไหลเข้ามาได้ครับสำหรับโคนขาวแม่พลิ้วจริงๆครับโอ้โห เอาละครับ AI จะทำยังไงครับ AI ตีโต้ด้วยแต้มนี้ โอ้ย จุกเหมือนกันนะถ้าโดนแต้มนี้ AI เข้าไปครับอาจจะถึงจนเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK หลบไหมใช้มาไล่ครับ ไปไหมสำหรับเรือแดง ไม่ไปครับเติมโคนครับผมลุกเข้าไป มองหน้าเพื่อนแล้วครับสำหรับขุนแดงแม่ถอยก็ไม่ได้ครับผมแม่ติดเรือหมอนวด เกียร์หน้าอย่างเดียวครับผมดูครับเนี่ยโดนค่ายกล AI ก็ให้แล้วสำหรับขุนขาว ตามซ้ำครับลุก ดูครับค่ายกล ไปแล้วครับผมจับมาผมฟาดอีกทีหนึ่งลุก โอ้โหเป็นชุดเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูครับไปไหนไม่รอดเลยสำหรับขุนขาวโดน AI ล็อกเป้าครับผมอยู่หมัดเลยลุกจนด้วยแต้มนี้ แม่ร้ายกาจจริงๆครับสำหรับโครงสร้างหมากของ AI ครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางศึกษากลยุทธ์หมากรุกกันต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน